รายงานผลการปฏิบัติงาน การพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2566 รอบการประเมิน 1 ตุลาคม 2565 ถึง 30 กันยายน 2566 ข้อมูลของผู้รับการประเมิน นางสุภาพ มุมดี ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเซกอง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ปี พ.ศ. 2537 ปัจจุบันได้รับมอบหมายให้สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีชั่วโมงปฏิบัติการสอน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่ 1 สรุปผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเซกอง ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2566 ทั้งทางด้านสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้ครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและท้องถิ่น ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีความรู้ความสามารถผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษาได้กำหนดไว้ 1.2 การออกแบบการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ออกแบบและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้วิถีพุทธเป็นฐานในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทำให้นักเรียนมีคุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะตามที่หลักสูตรกำหนด โดยมีการปรับประยุกต์ให้เหมาะสมกับวัยของนักเรียน และบริบทของสถานศึกษา ทำให้นักเรียนมีผลการประเมินทุกด้านสูงกว่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดไว้ 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้วิถีพุทธเป็นฐาน เน้นให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างเต็มที่ มีการอำนวยความสะดวกให้บริการนักเรียนด้านต่างๆ อย่างเต็มกำลัง เพื่อสนองความต้องการ และเป็นการพัฒนานักเรียนทุกด้าน รวมทั้งให้นักเรียนรู้จักการทำงานร่วมกัน โดยเน้นถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียนด้วย 1.4 การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอน โดยใช้แบบฝึกทักษะ สื่อของจริง รูปภาพ แบบจำลอง และอื่น ๆ เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนได้มีทักษะ มีความคิดที่หลากหลาย และให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามความถนัด ตามความสนใจ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีการศึกษา 2565 สูงกว่าที่ตั้งเป้าหมายไว้ 1.5 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ครอบคลุมทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ มีการประเมินผลวัดผลก่อนเรียน หลังเรียน ระหว่างเรียนอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยประเมินตามสภาพจริง และใช้เครื่องมือที่หลากหลาย ทำให้ในปีการศึกษา 2565 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าที่โรงเรียนตั้งเป้าหมายไว้ 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการทางการวิจัย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นไปตามที่สถานศึกษาได้กำหนดไว้ 1.7 การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมในชั้นเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขทั้งในและนอกห้องเรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้นักเรียนมีทักษะการทำงาน ทักษะชีวิต ทักษะการเรียนรู้ และให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง ทั้งทำงานเดี่ยวและการทำงานเป็นกลุ่ม ทำให้ผู้เรียนรู้จักคิดและแก้ปัญหาด้วยตนเอง ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนเป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนด 1.8 การอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีด้านต่างๆ ให้กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจในการพัฒนาตนเอง โดยการนำแนวทางวิถีพุทธมาใช้ ทำให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข ด้านที่ 2 การจัดการส่งเสริมและสนับสนุน 2.1 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลของผู้เรียนให้เป็นปัจจุบันและหลายช่องทาง เพื่อจะได้นำไปใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ทำให้นักเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยประสานความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียนให้ทันท่วงทีและมีคุณภาพ มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการดูแลนักเรียนเป็นกลุ่มตามความสามารถ โดยดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ตลอดจนพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเอง โดยบูรณาการเข้ากับแนวทางวิถีพุทธด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนทุกคนได้พัฒนาตนเองทั้งด้านวิชาการ ลักษณะนิสัย และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติงานด้านวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษาตามที่ได้รับมอบหมาย มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการเรียนรู้ และการพัฒนางานด้านต่างๆของโรงเรียน โดยใช้วิถีพุทธเป็นฐาน นอกจากนี้ยังได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ด้านกลุ่มงบประมาณของโรงเรียน มีหน้าที่จัดระบบบัญชีทางการเงินของโรงเรียน ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพ 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการประสานความร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัย โดยใช้วิถีพุทธเป็นฐาน วางตัวเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม โปร่งใสในการทำงาน ยึดประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ตลอดจนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนและผู้ปกครองที่เกี่ยวข้องด้วย ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการนำความรู้ที่ได้มาใช้พัฒนางานในหน้าที่ของตนเอง จนทำให้ผู้เรียนผ่านเกณฑ์ประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด และนำความรู้ที่ได้มาเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจในช่องทางต่างๆด้วย 3.2 การมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งในและนอกสถานศึกษา ทั้งรูปแบบกิจกรรมทางวิชาการ PLC และชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ ทั้งงานด้านการเรียนการสอน และงานด้านอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย 3.3 การนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถที่ได้จากการพัฒนาตนเองด้านต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรมต่างๆ เพื่อจัดการเรียนรู้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ตลอดจนเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ให้เท่าทันต่อการพัฒนาด้านเทคโนโลยีของประเทศ สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นและสถานการณ์ปัจจุบัน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ในการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียน เรื่อง การพัฒนาทักษะการบวกการลบที่มีผลบวกผลลบไม่เกิน 1,000 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยในปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้นำแบบฝึกทักษะการบวกการลบที่มีผลบวกผลลบไม่เกิน 1,000 ที่สร้างขึ้น และผ่านการทดลองใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในปีการศึกษา 2564 มาแล้ว มาหาคุณภาพของแบบฝึกทักษะตามขั้นตอน ปรับปรุงพัฒนาแบบฝึกให้มีความเที่ยงตรงของเนื้อหา แล้วนำมาใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โดยพบว่า 1. แบบฝึกทักษะการบวกการลบที่มีผลบวกผลลบไม่เกิน 1,000 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 มีคุณภาพทั้งทางด้านองค์ประกอบ ด้านคุณลักษณะ และการนำไปใช้ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว คล่องตัวมากขึ้น 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีการเรียนรู้เรื่องการบวกการลบที่มีผลบวกผลลบไม่เกิน 1,000 อยู่ในระดับดีขึ้นไปเป็นส่วนใหญ่ 3. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีการเรียนรู้เรื่องการบวกการลบที่มีผลบวกผลลบไม่เกิน 1,000 หลังการใช้แบบฝึกสูงขึ้นเป็นส่วนใหญ่ 4. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีความพึงพอใจในการใช้แบบฝึกการบวกการลบที่มีผลบวกผลลบไม่เกิน 1,000 อยู่ในระดับมากที่สุด